สวัสดีครับขวัญใจชาวสวน เมื่อคืนบอล ยูฟ่าเนาะดอร์ทมุนด์กับปารีส โอ้ก็ สนุกสนุกแหละแต่ว่ามันเป็นแบบ ไม่เหมือนไม่เหมือนเรอัลมาดริดกับบาเยิร์นอ่ะมันจะสนุกคนละแบบ ไอ้ดอร์ทมุนด์กับปารีสเนี่ยมันสนุกแบบบอลเกรดบีอ่ะคือแบบยิงกันไม่ค่อยเข้าบุกกันแบบงงงงัวปลาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเมื่อคืน เจดอน Sancho ได้ Man of the Match แล้วคนก็เลยตั้งคำถามว่าทำไมเล่นที่แมนยูไม่เห็นเล่นดีอย่างนี้เลยนะก็ หลักๆเลย ถ้าแบบพูดกันตรงแบบ เข้าเรื่องเลยก็คือ นักเตะสไตล์ Sancho เนี่ย มีมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ไม่ว่าทีมไหนในโลกนี้นะเป็นพวกนักเตะแบบพวกนักเตะพรสวรรค์น่ะอืมมันจะเก่งด้วยด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วมีความเฉลียวฉลาดในการ เล่นในการจ่ายบอลคือสมองดีเก่งแต่ส่วนใหญ่นักเตะแบบเนี้ย จะเป็นนักเตะที่ขาดทีมเวิร์ก นักเตะที่ขาดทีมเวิร์ก ส่วนใหญ่จะเล่นตามใจตัวเอง ไม่ค่อยฟังแผนหรือว่าแท็กติกของโค้ช แล้ว มันจะเป็นความเหลื่อมล้ำระหว่างนักเตะพวกเนี้ย ที่เป็นนักเตะพรสวรรค์เนี่ย มันสร้างสิ่งมหัศจรรย์สร้าง ผลการแข่งขันหรือการเปลี่ยนแปลงในสนามได้อย่างเช่น Sancho เมื่อคืนเนี่ยจ่ายบอลลอดดาก ให้เพื่อนเข้าไปยิงเนี่ย นักเตะธรรมดาไม่มีใครกล้าจ่ายบอลแบบนั้น แต่ถ้านักเตะพรสวรรค์สูงอะแม่งกล้าเพราะแม่งมีความมั่นใจมีสายตามีความคิดที่แตกต่างจากคนธรรมดานักเตะธรรมดา แต่ปัญหาก็คือไอ้ไอ้นักเตะพวกเนี้ย พอมันไม่สนใจแท็กติกไม่ฟังโค้ช แล้ว มันจะเล่นในแบบของตัวเองอย่างเดียวอ่ะบางทีพอมันไปอยู่ทีมใหญ่ๆหรือเจอรูปแบบแท็กติกที่แบบชัดเจนอย่าง Sancho ที่มาอยู่แมนยูเนี่ย เทนฮากเขาต้องการให้ปีกเนี่ย มาเล่นเกมรับด้วย นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเทนฮากถึงซื้ออันโทนี่ เพราะอันโทนี่เล่นรุกได้รับได้แต่มันครึ่งกลางๆไงมันไม่ได้ดีไปทางด้านไหนสุดๆแต่อย่างแรชฟอร์ดเนี่ย บุกดี แต่รับไม่ดี รับไม่เอาอะว่างั้นเถอะ Sancho ก็ทรงเดียวกันบุกดีรับไม่เอาทีมเวิร์กกูไม่สนกูจะเล่นแต่กูอย่างเดียวแล้วปัญหาต่อมาก็คือถ้าในเมื่อเพื่อนร่วมทีมอะ มันไม่ใช่นักเตะสไตล์พรสวรรค์แบบเขาอะ เป็นนักเตะสไตล์ทีมเวิร์กแท็กติกเล่นตามแบบโค้ชสั่งเป๊ะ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 ทุกอย่าง Sancho ก็จะเล่นกับเพื่อนไม่ได้ พอ Sancho เล่นกับเพื่อนไม่ได้เนี่ยปัญหาที่ตามมาก็คือระหว่าง sense ของเพื่อนที่มันไม่ถึง Sancho หรือ Sancho ที่มันเล่นเข้ากับเพื่อนไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นปัญหาโลกแตก ถามว่า แล้วดอร์ทมุนด์ที่โพสต์อวยว่า Sancho เล่นดี ทำไมอยู่แมนยูไม่ดี ทำไมคุณไม่ขอโทษ Sancho อะไรเงี้ย คือจะให้โค้ชไปขอโทษนักเตะอย่างเงี้ยเหรอ คือเข้าใจคุณน่ะดอร์ทมุนด์น่ะคุณน่ะทีมเล็ก คุณใช้นักเตะยังไงก็ได้ ใช้ความสามารถเฉพาะตัวนักเตะเป็นคนๆน่ะมันจำเป็น แต่อย่างทีมใหญ่เนี่ย อย่างแมนยูแมนซิตี้ลิเวอร์พูลอะไรเงี้ย มันใช้นักเตะพรสวรรค์คนเดียว พึ่งพานักเตะคนเดียวไม่ได้ มันต้องพึ่งพาทั้งทีม บอลเป็นทีมเวิร์กเล่นไปด้วยกันทำตามแท็กติกที่โค้ชสั่งไปเหมือนเหมือนกัน บอลมันถึงจะไปได้ อืม แล้วอีกอย่างหนึ่งกรณีหนึ่งอีกกรณีหนึ่งกรณีที่แรชฟอร์ดเนี่ย หลังๆเนี่ยที่เล่นบอลเหมือน คนไม่มีวิญญาณเนี่ย เอาจริงๆก็น่าหนักใจนะ หนักใจแทนสโมสรด้วยนะ แล้วก็หนักใจแทนเทนฮากด้วยที่แบบนักเตะให้เลือกใช้มีข้อจำกัดเยอะ จะใช้ดาวรุ่งขึ้นมาก็ ไม่ค่อยดี ดันดันทุลังจะใช้แรชฟอร์ดต่อก็จำเป็นอย่างเงี้ย คนที่มาอยู่ในตำแหน่งเดียวกับแรชฟอร์ดก็คือ Sancho แม่งก็สไตล์เดียวกันดิก็คือแบบพวก นักบอลเห็นแก่ตัวเอาง่ายๆคือ ไม่ค่อยฟังใครเล่นแต่ตัวเอง อย่างแรชฟอร์ดเนี่ย ถ้าเจอทีมเล็ก แม่งเลี้ยงคนเดียวไม่ส่งใคร ถ้าเจอทีมใหญ่แม่งแปะคืนหลัง คือแม่งเล่นบอลเหมือนนักบอลไม่มีใจ นักบอลไม่มีวิญญาณอะแล้วก็ออกมาตัดพ้อว่าแบบ แฟนบอลไม่ support สโมสรไม่สนับสนุนอะไรเงี้ย โอ้โห มึงพูดโคตรเห็นแก่ตัวเลย แฟนบอลนี่ support ไม่รู้จะ support ยังไงแล้ว อ่าโค้ช ก็ดันไม่รู้จะดันยังไงแล้วให้ลงสนามตลอดเวลา สโมสรก็ไม่ได้ออกมาด่าอะไร แม่งทำตัวเองทั้งนั้นเนี่ยไอ้พวกนักเตะพวกเนี้ยก็คือนักเตะที่แบบ แม่งอีโก้สูงอะ Sancho แรชฟอร์ดอย่างเงี้ย คือถ้าอยู่กับทีมที่แบบ พึ่งพาพรสวรรค์นักเตะอย่างเดียวอะอย่างพวกปารีสแซงต์แชร์แมงดอร์ทมุนด์หรือว่าทีมระดับกลางๆอะ มันอยู่ได้เว้ย แต่ถ้าไปอยู่ทีมแบบใหญ่ๆอะอย่างแมนยูลิเวอร์พูลแมนซิตี้เรอัลมาดริดอะไรพวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยอยู่ไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ทีมใหญ่ๆอ่ะเขาไม่ได้ต้องใช้นักเตะคนเดียวแบกทีม เขาเล่นไปด้วยกัน ทำตามแท็กติกโค้ชไปด้วยกัน ดูอย่างเรอัลมาดริดดิ บอลไม่ต้องบุก ทั้งทีมบุกกันแค่สามคน ใครอ่ะ เวเนซิอุส แล้วก็นั่นแหละสามคนมันอ่ะจำชื่อไม่ได้ ที่เหลือเล่นเกมรับ มี key man เป็นโทนี่โครสคนเดียว ทำไมทั้งทีมเขายังเล่นได้ เขาไม่เห็นต้องมีแบบใครออกมาบ่นเลย โอ้ย อะไรก็เอะอะก็โค้ชเอะอะก็โค้ช โค้ชเปิดบอล โค้ชคุมเกม โค้ช key man โทนี่โครสอย่างเดียวเลย ไม่เห็นมีใครมาบ่นเลย แต่ทำไมนักเตะพวกนี้ถึงออกมาบ่นนะ